เรียกได้ว่าสั่นสะเทือนวงการคอนเสิร์ตลูกทุ่งหมอลำไปทั้งประเทศเลยทีเดียว เมื่อพระประแดงโปรโมชั่น ผู้จัดคอนเสิร์ตเบอร์ใหญ่ของเมืองไทย ประกาศปิดดีลสุดปัง ดึงศิลปินจากสองค่ายดัง ค่ายโตเกียวมิวสิกและคณะหมอลำใจเกินร้อย มาร่วมออนทัวร์ครั้งประวัติศาสตร์ งานนี้บอกเลยว่า แฟนคลับได้ฮือฮากันตั้งแต่ยังไม่ขึ้นเวที โดยทางเพจหลักของผู้จัดงานได้โพสต์ข้อความประกาศอย่างเป็นทางการว่า ปิดดีลค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก X คณะหมอลำใจเกินร้อย สี่วันติดใจ ฮอนเดนหนาไปเลย วันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ พฤศจิกายน ออนทัวร์ สี่ จังหวัดปทุมธานี ชลบุรี ระยอง สมุทรปราการ สองเวทีใหญ่ หมอลำใจเกินร้อย X โตเกียวมิวสิกเต็มวงใหญ่ เพียงไม่นานหลังโพสต์นี้ เผยแพร่ออกไป โลกโซเชียลแทบแตก เพราะนี่ถือเป็นครั้งแรกที่สองพลังทางดนตรีระดับแนวหน้า มาร่วมเวทีเดียวกันแบบจัดเต็ม สี่ วันติด แถมเดินสายทั่วภาคกลางภายในเดือนเดียว บอกเลยว่า แฟนหมอลำและสายลูกทุ่ง ดนตรีสดต้องห้ามพลาดเด็ดขาด ความปังยังไม่หยุดอยู่แค่โพสต์จากพระประแดงโปรโมชั่น เพราะหลังจากนั้นไม่นานบอสบิ๊กเจ้าของค่ายเพลงชื่อดังโตเกียวมิวสิกก็ได้รีโพสต์แชร์ โพสต์ดังกล่าวไปยังเพจของตน พร้อมแคปชั่นสั้นๆ แต่ปังสะเทือนว่า จบข่าวแล้ว เพียงประโยคเดียวแต่เรียกได้ว่าขึ้นเทรนด์ทันที เพราะแคปชั่นสั้นแต่ชัดเจนแบบนี้ คือสไตล์เฉพาะตัวของบอสบิ๊กที่มักจะสื่อสารแบบนิ่งแต่แรง สะท้อนถึงความมั่นใจและพลังของค่ายที่เติบโตอย่างต่อเนื่องในวงการเพลงไทย แฟนคลับต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างล้นหลาม ทั้งชื่นชม ทั้งตื่นเต้น และบางคนถึงขั้นนับวันรอ พร้อมแห่แชร์ต่อเป็นพันๆครั้ง เรียกได้ว่าเป็นดีลแห่งปีที่สร้างกระแสแรงจนไม่อาจมองข้ามได้เลยจริงๆ หลังโพสต์ดังกล่าวแพร่กระจายออกไปในโลกออนไลน์ แฟนเพลงจากทั่วสารทิศต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างอบอุ่น ทั้งในเพจพระประแดงโปรโมชั่น และในโพสต์ของบอสบิ๊กเอง มีข้อความหลากหลายที่เต็มไปด้วยความดีใจเช่น ไม่ธรรมดา อื้อหือ เคลียร์คิวครับศึกครั้งนี้ใหญ่หลวงนัก ปาดเฮ็ดคัก เฮ็ดขาดอีหลี เจอกันเด้อ งานนี้ต้องไม่พลาด ขอให้ปังๆครับ โตเกียวมิวสิก สุดยอดไปเลยค่ะ บอส รักทั้งคู่ วงพี่ชาย น้องชาย สุดปัง บรรยากาศในคอมเมนต์เต็มไปด้วยความอบอุ่นของแฟนๆ ที่รอคอยจะได้เห็นโตเกียวมิวสิกและหมอลำใจเกินร้อยขึ้นเวทีเดียวกัน ซึ่งทั้งสองวงต่างมีเอกลักษณ์เฉพาะทางเสียงดนตรี และพลังเวทีที่ไม่ซ้ำใคร และครั้งนี้พวกเขากำลังจะมารวมพลังกันสร้างตำนานการแสดงสดที่จะถูกพูดถึงอีกนานในวงการบันเทิงไทย สำหรับตารางออนทัวร์ที่ประกาศอย่างเป็นทางการได้แก่ วันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ พฤศจิกายนนี้ เดินสาย สี่ จังหวัดใหญ่ ได้แก่ ปทุมธานี ชลบุรี ระยอง สมุทรปราการ โดยจะจัดเป็นคอนเสิร์ต สอง เวทีขนาดใหญ่ เชื่อมพลังกันระหว่าง ค่ายโตเกียวมิวสิกและคณะหมอลำใจเกินร้อย ซึ่งแต่ละจังหวัดจะมีโปรดักชันเต็มระบบ แสง สี เสียง ระดับมืออาชีพ รวมทั้งศิลปินชื่อดังจากทั้งสองค่ายตบเท้าขึ้นเวที เรียกได้ว่าเป็นคอนเสิร์ตออนทัวร์แห่งปีที่หลายคนตั้งตารอ งานนี้ไม่เพียงแต่แฟนคลับใน สี่ จังหวัดจะได้สัมผัสความมันเท่านั้น แต่ยังมีแฟนๆ จากจังหวัดอื่นๆ แห่คอมเมนต์ ขอให้ทั้งสองค่ายขยายออนทัวร์ต่อไปทั่วประเทศ โดยเฉพาะทางภาคอีสานและภาคเหนือที่อยากให้ไปเยือนถึงถิ่น สำหรับบอสบิ๊กเจ้าของค่ายโตเกียวมิวสิกถือเป็นหนึ่งในผู้บริหารรุ่นใหม่ที่กำลังได้รับการจับตามองอย่างมาก ด้วยสไตล์การทำงานที่ผสมผสานความเป็นมืออาชีพ เข้ากับหัวใจของคนดนตรีอย่างแท้จริง ตลอดเวลาที่ผ่านมา เขาพิสูจน์ให้เห็นว่า ค่ายโตเกียวมิวสิกไม่ใช่แค่ค่ายเพลงธรรมดา แต่คือ บ้านของศิลปินรุ่นใหม่ ที่เปิดโอกาสให้เสียงของคนมีฝันได้ดังขึ้นบนเวทีจริง การจับมือกับคณะหมอลำใจเกินร้อยในครั้งนี้ จึงไม่ใช่แค่การร่วมงานทางธุรกิจเท่านั้น แต่ยังเป็นการเชื่อมพลังของสองสายศิลป์ดนตรีสมัยใหม่กับศิลปะหมอลำพื้นบ้าน ให้มาบรรจบกันอย่างลงตัว และนี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ในวงการคอนเสิร์ตไทย ที่ทั้งความบันเทิง และวัฒนธรรมจะเดินหน้าไปพร้อมกันอย่างงดงาม จากกระแสที่ลุกลามอย่างรวดเร็วบนโลกโซเชียล มีแฟนคลับหลายพันคนเข้ามาคอมเมนต์ และแชร์โพสต์ด้วยความตื่นเต้น พร้อมติดแฮชแท็กโตเกียวมิวสิกใจเกินร้อยออนทัวร์สี่จังหวัดพระประแดงโปรโมชั่น เรียกได้ว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่บ่อยนักจะได้เห็นในช่วงปลายปีแบบนี้ บรรยากาศความสุข ความคึกคัก และพลังแห่งเสียงดนตรีที่รวมทุกหัวใจของแฟนเพลงไว้ด้วยกันอย่างแท้จริง บอกได้คำเดียวว่า ดีลนี้ไม่ธรรมดา เพราะไม่ใช่แค่การแสดงดนตรี แต่มันคือการรวมพลังของสองศิลปะแห่งเสียงเพลง ความสดใสของค่ายโตเกียวมิวสิกและความม่วนซื่นของหมอลำใจเกินร้อย ที่จะมาสร้างรอยยิ้มและพลังใจให้แฟนๆทั่วประเทศ เตรียมเคลียร์คิว เตรียมพลังเสียง แล้วไปม่วนกันให้สุดได้เลย ในเดือนพฤศจิกายนนี้ ขอบคุณแฟนเพลงทุกคนที่ให้การสนับสนุนอย่างอบอุ่นเสมอมา และขอฝากให้รับชม รับฟังข่าวสารอย่างมีวิจารณญาณ เพราะทุกความเคลื่อนไหวบนเวทีนี้ คือแรงใจจากศิลปินไทยที่อยากส่งความสุขให้ทุกคนจริง ๆ